ครับ อ้าวขอเข้าประเด็นก่อนเลยพี่ทวีนะครับ ประเด็นเรื่องการศึกษาแบบไทยๆที่มันมีทั้งเหลื่อมล้ำมีทั้งเรื่องของการหลงทิศสเปะสปะเนี่ยนะครับ ในทัศนะพี่ทวียังไงครับ มองว่าตอนนี้มันกำลังจะรับน้องรัฐมนตรีว่าการป้ายแดงหรืออย่างไรครับ
ผมว่าเรื่องนี้ที่เราคุยกันค่อนข้างจะเข้าสถานการณ์นะครับ เพราะว่า
ครับ
เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วมันมีกรณีหนึ่งคือกรณีที่มีการขอให้มีการเลื่อนสอบ ที แคส ของเด็กที่จะเข้ามหาวิทยาลัย
อืมครับ
แต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็ยังยืนยันว่าไม่มีการปรับ คือเนื่องจากสถานการณ์ปีนี้มันไม่ปกตินะครับ
อ่า ครับ
บอกว่าเดือนมีนาเดือนเดียวเนี่ยสอบกัน ยี่สิบ วันเนี่ยสอบกัน สามสิบห้า วิชา
เฮ้ย
เด็กไม่ไหว
ยี่สิบวันสอบอย่างนั้นเลยเหรอ
มีโอเน็ตนะฮะ มีโอเน็ต มียื่นคะแนนสอบไปหลายอย่าง ซึ่งพวกเด็กเนี่ยเขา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 บอกมันหนักมาก
ครับ
แล้วโอเน็ตเองเนี่ยนะฮะ ที่จะสอบกันวันพรุ่งพรุ่งนี้เนี่ยครับ
อ่า
นะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า จริงๆแล้วสอบจะสอบยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปด
ครับ
ก็มีการคุยกันว่าเอ๊ะต้องสอบหรือเปล่า เพราะว่าโอเน็ตเนี่ยมันแค่การสอบวัดระดับ
อืม ครับ
ซึ่งอาจจะนักศึกษาที่สอบ ที แคส สอบอะไรต่างอาจจะเอาไปประกอบได้ แต่ว่าถ้าไม่มีคะแนนโอเน็ตมันก็สามารถมันก็คิดคะแนนได้นะก็บอกเอ๊ะมันจะเป็นไหมเพราะว่าสอบโอเน็ตเนี่ยมัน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 กระชั้นมากนะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าช่วงสถานการณ์การเรียนการอะไรต่างมันก็อ่ามันก็ขลุกขลักมาตลอด
อ่า ครับ
คือสถานการณ์ของการศึกษาไทยซึ่งประกอบกับเรามีรัฐมนตรีคนใหม่
ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจว่ากระทรวงนี้
อืม
มีรัฐมนตรีผู้หญิงสามคน
อ๋อ
กับผู้ชายหนึ่งคนนะฮะ
เฮ้ยยังมีผู้ชายเหรอไม่มีบ้าง
คนเป็นทหารพลโทสุรเชษฐ์ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ
ครับ ไม่ พ้นไปหมดแล้วพี่ทวีรู้สึกจะไม่มีแล้ว
เหรอครับไม่แน่ใจทั้งก็เหลือผู้หญิงสามคน
ก็คือเป็นเป็นสาวสาวสาวอ่าฮะครับ
อ่าสาวสาวสาวนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งก็เป็นอาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่าที่
ครับ
อ่ามีรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
ครับ
จากสามพรรคนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นสุภาพสตรีล้วน
ครับ
นะฮะ
อ่า
แล้วรัฐมนตรีช่วยกับรัฐมนตรีว่าการท่านหนึ่ง
ครับ
รัฐมนตรีก็อยู่ในพื้นที่ทางการเมืองที่ใกล้กันมากคือปราจีนบุรีกับสระแก้ว
อ่า ครับอ่า
จริงๆแล้วก็คือกลุ่มเดิมมาก่อนล่ะกลุ่มวังน้ำเย็นนะกลุ่มวังน้ำเย็นมาก่อน
ครับ ครับ อ๋อทั้งสองคนกลุ่มวังน้ำเย็นคุณกนกวรรณวิลาวัลย์ใช่ไหมฮะ
สมัยก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อน ตอนยังไม่ตอนยังไม่มีการแยกจังหวัดสระแก้วกับปราจีนเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ทั้งสองนี้กลุ่มก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เออ
นะคือกลุ่มวังน้ำเย็นนะฮะแล้วก็ตอนหลังมีการแยกจังหวัดก็ทางเทียนทองก็มายึดทาง
ครับ อืม
สระแก้ว
ครับ
นะ ทางวิลาวัลย์ก็
ไปยึดปราจีน
ยึด ปาจีน
อะฮะ
เออเออแต่ผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มเดียวกันไหมแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็เป็นนักการเมืองอาวุโสนะครับ
ครับ อืม ครับ
หรือว่าทั้งทั้งต้นตระกูลของของทั้งสองฝ่าย น่าสนใจครับว่าจับตาดูว่าไอ้ความที่ใกล้ชิดกันอาจทำงานให้ราบรื่นหรือจะนะ
เออ อืม
เสือสาวสองสามตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน
ครับ
ต้องจับตาดูต่อไป
<chuckles> อะฮะ
แต่เป็นการศึกษาไทยก็จริงแล้วก็เป็นประเด็นที่ มันพูดได้ทุกเวลา ทุกโอกาสนะไม่ต้องอาศัย
ครับ อืม
timing ไม่อาศัยจังหวะเวลาเพราะว่า มันเป็นที่รับรู้กันมาตลอดว่าการศึกษาบ้านเราเนี่ย มันล้มเหลว
ครับ
มาเป็นสิบสิบปีแล้วพูดกันมาสิบปีแล้วแต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่เคยเห็นมีมีพรรคการเมืองไหนที่
อือฮึ
เอาคนดีและคนเก่งทางการศึกษาเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหา
ครับ
นะในการจัดทุกครั้งเราก็จะมองแต่กระทรวงเศรษฐกิจ
อืม
ทั้งๆที่หลายประเทศเนี่ยนะ คุณศักดิ์ชัยเชื่อไหมครับว่า เขาแก้วิกฤตเศรษฐกิจด้วยการศึกษานะ
ครับ
เพราะว่าถ้าคนมันมีคุณภาพในการศึกษาเนี่ย นะก็มีคนฉลาดอะ
อืม
ที่มาแก้วิกฤตนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างท้ายๆให้เห็นว่ามันมีใครบ้าง
อืม ครับ
นะครับเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำกันก่อนว่า
อืม อะฮะ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำอันหนึ่งคือความรวยกับความจนเนี่ยเป็นอุปสรรค
อืม
เด็กยากจนบ้านเราเนี่ยครับ อ่า มันมีการสำรวจออกมาว่า ไอ้ความยากจนเนี่ยทำให้เด็กต้องออกจากระบบการศึกษาบ้านเราประมาณ ห้าแสน คนไปแล้ว
โอ้ ครับ
อันนี้นะฮะแล้วบอกอีก สองแสน คนเนี่ยกำลังจะหลุด ทำไมเหรอครับเพราะเด็กพวกนี้ต้องทำมาหาเลี้ยง
ครับ เออ
ตัวเองหาเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ต้องเรียนไปต้องค้าขายไปนะฮะ
เออ ครับ อืม
มีเด็กไม่กี่คนนะที่จะแกร่งพอที่จะ รอด
อืม
จนกระทั่ง นะฮะมาอยู่ในระบบได้
ครับ
อ่าถ้าเกิดผมนี่ชอบดูรายการหนึ่งขออนุญาตพูดถึงนิดหนึ่งของ
อืม อะฮะ
เมื่อก่อนนะฮะชอบดูทีวีรายการคนเก่งหัวใจแกร่งของ
ครับ
เอ เอส เนี่ย
อืม อืมที่คุณ
ที่ไป สืบหานะฮะ
คุณแหม่ม คุณแหม่มเป็นผู้ดำเนินรายการ
สื อ่า
อะฮะ
ที่ไปสืบหารู้สึกจะคุณยุพาเพชรฤทธิ์นะที่นะ
ครับ ใช่ๆ คุณแหม่ม ยุพาพิชฤทธิ์
ผมชอบมากเพราะไปสืบหาเด็กที่โอ้โหผมไม่น่าเชื่อนะ
อืม
เด็กแต่ละคนเขาสู้มากอะบางทีเช่าบ้านอยู่คนเดียวขายของตอนเย็นแล้วก็ส่งตัวเองเรียนนะ
ครับ
อีกรายการหนึ่งของอันนี้ผมก็ชอบมากเลยฮะและเป็นแฟนดูยูทูบตลอดคือรายการซุปเปอร์เทนของคุณ
อืม อื
อ่า
ม
อ่าคุณซุปอ่าคุณซุปอันนี้ต้องชื่นชมนะฮะที่เอาเด็กมาออกรายการแล้วก็ให้รางวัล
ครับ ครับ เออ เออ
อะไรต่างที่เป็นทุนการศึกษาบ้างเป็นรางวัลที่เด็กอยากได้บ้าง
อืม
ตามความฝันของเด็ก นะ
ครับ
จริงๆแล้วก็อยากจะพูดต่อที่อยากให้รายการอย่างนี้มีเยอะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยได้สะท้อนปัญหาให้สังคมได้เห็นคือไม่ได้หวังให้ผู้ใหญ่ได้เห็นนะนะ
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะผู้ใหญ่บ้านเราคงไม่มาดูรายการอย่างนี้แต่ว่าอยากให้สังคมได้เห็น
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ว่ามันมีเด็กอย่างนี้เยอะมาก
อา
ที่ต้องอยู่ในสภาพแบบว่ามีการประเมินรายได้ของคนยากจนที่ต้องออกจากโรงการศึกษานี่บอกว่า รายได้เขามีทั้งครอบครัววันละสิบห้าบาท
เฮ้ยยังมีเหรอ
ครับอันนี้เป็นการสำรวจของกองทุน
ครอบครัว มีรายได้วันสิบห้าบาทเหรอ
และ ความเหลื่อมล้ำของการศึกษาเพื่อความเหลื่อมล้ำของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ข้อมูลนี้
สิบห้าบาทเดือนละสี่ร้อยห้าสิบปีละห้าพันครับ
เออ โอ้
นะปีละห้าพันซึ่ง
ครับ
มันน้อยกว่ารองเท้าข้างเดียวของลูกชนชั้นกลางในกรุงเทพอ่ะ
โอ้โหพี่ทวีเปรียบได้แสบมากเลย
นะฮะ
รายได้ยังต่ำซามกว่าค่ารองเท้าแค่ครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งคู่เนี่ยนะ
ข้างเดียวอ่ะฮะข้างเดียวเดี๋ยวเด็กรองเท้าเด็กเนี่ยไนกี้รองเท้ากีฬาเนี่ยเกือบหมื่นแล้วใช่ไหมฮะ
ครับโอ้ ครับ อ่าฮะใช่
ถ้ารองเท้า รุ่นพิเศษของลูกคนรวยก็สองหมื่นกว่า
เออ ใช่ใช่ใช่
นะสองหมื่นกว่าเด็กเอามาใส่มาโรงเรียนกันอะไรกันเนี่ยนะ
อืม ครับ
นี่คือรายได้ทั้งปีของเขาอะ
อืมเทียบไม่ได้กับรองเท้าคู่เดียวอ่าฮะ
นะเด็กพวกนี้ต้องหลุดไป นะเด็กพวกนี้หลุดไป
ครับ
มา อีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคการเรียนมากคือความห่างไกล
เออ
นะในชนบทนะฮะเด็กที่อยู่ตามดอยตามเขาตามถิ่นทุรกันดาร
ครับ อืม
หรือตามเกาะตามแก่งทางภาคใต้เนี่ย
ครับ เออ
เด็กพวกนี้มีปัญหาเยอะมาก
ครับ
นะโรงเรียนที่อยู่ตามเขาตามดอยตามอะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้มีประมาณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย โรง
อืม
นะฮะ เด็กที่อยู่ตามเกาะตามแก่งเนี่ย
ครับ อืม
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่โรง
ครับที่เข้าไม่ถึงการศึกษาอ่าฮะ
เด็กพวก ครับเด็กพวกนี้มีปัญหาตรงไหนครับ
เออ
มีปัญหาคือพอหน้าฝนไม่สามารถไปเรียนได้
อืม
เพราะโดยเฉลี่ยที่เขาทำข้อมูลกันมาเนี่ยบอกว่าเด็กพวกนี้โดยเฉลี่ยอยู่ห่างไกลโรงเรียนประมาณยี่สิบกิโล
ครับ เออ
เคยเห็นคลิปไหมฮะที่บอกเด็กบางทีต้อง ลากจักรยานลุยโคลนหรือเด็กต้องเดินลุยโคลนไปอ่ะ
อืมอืม ครับ
ยี่สิบกิโลเดินทางลาดยางเนี่ยไม่รู้ว่าสามชั่วโมงถึงหรือเปล่านะ
อืม ครับอ่าฮะ
ต้องไปเดินลุยโคลนขึ้นเขาลง
เออ
ลงห้วย
ครับ
ถึงหน้าฝนเด็กพวกนี้ก็ไปเรียนไม่ได้
เออ
นี่คือปัญหา
ครับ
นะปัญหาต่อมาก็ปัญหาความหย่าร้าง ปัญหาการหย่าร้างในในครอบครัว
อืม อืม
ซึ่งอาจจะไม่กระทบกับการศึกษาโดยตรงแต่กระทบจิตใจอ่ะ
ครับอ่า
เด็กขาดความรักความอบอุ่น
อืม
นะก็ไม่มีจิตใจที่จะเรียนเด็กพวกนี้คือเด็กที่หลุดไปจากระบบการศึกษา
ครับ อื
นะฮะ
ม ครับ
ซึ่งผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะผมเองเป็นคนต่างจังหวัด
เออ
มีพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายคนเนี่ย
อืม
เรียนเก่งมาก
ครับ
นะฮะ แต่จบป สี่ ด้วยกันเนี่ยผมเข้าโรงเรียนกรุงเทพ
อืม
แต่พวกเพื่อนๆหลายคนที่เก่งกว่าผมเนี่ยนะ
ครับ
ต้องออกไปทำไร่ทำนา
อ๋อ
คือถ้าถ้าถ้าคนเหล่านี้จนถึงวันนี้ รุ่นแต่เพื่อนผมมาจนถึงวันนี้ผมว่ามีหลายล้านที่ทำให้เราขาดบุคลากร
ครับ
ของประเทศไปจำนวนมหาศาลมาก
อืม ครับ
ถ้าคนถ้าการศึกษาเท่าเทียมกันเนี่ยนะฮะ
อืม
เราอาจจะมีนักธุรกิจเก่งๆหลายคน
อืม
นะเราจะอาจจะมีนักการเมืองดีๆและเก่งๆอีกหลายคนเข้ามาอยู่ในระบบ
ครับ
แต่เพราะการศึกษามันเหลื่อมล้ำอย่างนี้ฮะ
อือฮึ
ทำให้เราขาดบุคลากร
อืม ครับ
อ่า
แล้วนโยบาย
มันยังมีปัญหาอีกครับ
ครับนโยบายของ
ความเหลื่อมล้ำนี่
ครับเชิญเชิญเชิญ
ครับผม
เชิญพี่ทวีครับเชิญพี่ทวีกัน
นอกจากความเหลื่อมล้ำในชนบทกับในเมืองคนยากคนจนกับคนรวยเนี่ยคนในเมืองเองก็มีความเหลื่อมล้ำนะ
เออ อา
นะคนรวยคน
ครับ
เดี๋ยวนี้ชนชั้นกลางในเมืองเนี่ยอย่างรุ่นอย่างพวกเราเนี่ย
อืม อืม ครับ
หลายคนต้องกระเสือกกระสนนะเก็บออมเงินเพื่อให้ลูกเรียนอ่าอย่างน้อยสุดก็
อืม อือฮึ
อี พี นี่โปรแกรม
อืม อือฮึ
ไปกว้างนะฮะแต่ถ้าลูกคนรวยก็ต้องเรียนพวกอินเตอร์
อืม อือฮึ
อ่านี่คือความเหลื่อมล้ำถ้าลูกคนชาวบ้านในกรุงเทพเนี่ยอยู่คนอยู่ในชุมชนนะฮะหรือชาวบ้านทั่วๆไปนะ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
ก็อยู่เรียนวัด ของกทม
อืม ครับ
อ่า
อือฮึ
นั้นโรงเรียนเดียวกันเดี๋ยวนี้มันมีว่า มันก็มีความเหลื่อมล้ำอ่ะ
อืม
อ่าคนในชุมชนอยู่ใกล้โรงเรียนเนี่ยเรียนโรงเรียนสายสามัญ
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าเทอม
อืม
อ่าคนชั้นกลางหน่อยยอมอยู่ไกลๆมาต้องส่งลูกมาเรียน
อืม
อีริโปรแกรมนะสามหมื่นสี่หมื่น
ครับ
ค่ากิจกรรมต่างหาก
อืม ครับ
ในโรงเรียนเองก็มีความเหลื่อมล้ำแล้วโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยคุณศักดิ์ชัยเชื่อไหมก็พยายาม
อา
create อ่ะเพื่อจะหารายได้ตรงสายสามัญเนี่ย
อืม
นะ
อืม
ไม่ได้เสียค่าเทอมหรืออะไรต่างหรืออาจจะเสียน้อย
ครับ
โรงเรียนก็ต้อง create ห้องอ่ะ
อืม
นะห้องเพชรมงกุฎห้องอะไรต่างมาเพื่อจะเก็บค่าเทอมจากผู้ปกครอง
ครับ ครับ
นะอาจจะห้องนั้นอาจจะ
อืม
อยู่ระหว่างสายสามัญอยู่ระหว่างกับ อี พี แล้วก็เป็นห้องพิเศษเด็กคนนี้อาจจะเก่งพวกวิทย์พวกอะไรต่าง
อืม ครับ
นี่คือคือคือความเหลื่อมล้ำที่มันเห็นนะ นะฮะ
อะฮะ
ว่าว่าทำไมถึงต้องลงทุนอย่างนั้นอย่างชนชั้นกลางต้องลงทุนเพราะอะไร
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าลูกจบโรงเรียนที่มีคุณภาพนะฮะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยหรือเข้าต่อเรียนศึกษาต่อนะฮะไปโรงเรียนที่มีคุณไปมหาวิทยาลัยที่ดีๆ
อืม ครับ
จบมาก็มีงานทำดีๆมันก็เป็นความเหลื่อมล้ำที่ที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะจบมามีงานทำดีๆจบจากจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอะไรต่างๆนะก็
อืม ครับ อือฮึ อืม ครับ
นะโดยภาพลักษณ์หรือโดยความรู้ความสามารถทางด้านการศึกษาก็ต้องดีกว่า
อือฮึ
นะลง
อือฮึ
วิทยาลัยทั่วๆไป